สวัสดีครับ วันนี้ พงศกร นาควิเชียร รหัสนักศึกษานะครับ D หกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหกแปด นะครับ จะมาขอนำเสนอการออกแบบ <coughs> ยานยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถอีแตนไฟฟ้านะครับ ที่มานะครับก็คือ เนื่องด้วยปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทางทีมเนี่ย ได้มีได้รับข่าวสารว่าจะมีการจัด มอเตอร์ จี พี นะครับที่บุรีรัมย์นะครับ ทางทีมเราก็เลยปรึกษาหารือว่า เอ่ออยาก อยากทำอะไรที่มันเป็น วัฒนธรรมของ ของประเทศไทยไปโชว์ในสายตาชาวโลกนะครับ แล้วคอนเซปต์งานก็เลย เอ่อทางบุรีรัมย์เขามีการจัดรถอีแตน เป็นคาราวานเพื่อรับส่งนักกีฬาแล้วก็เป็นเข้างานเปิดตัว ทางทีมเราก็เลย เอ่อผุดไอเดีย เป็นอีแตนไฟฟ้านะครับ สมัยนั้น เอ่อ รถยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเป็นอะไรที่แปลกใหม่ และทางทีมเราก็ได้ เอ่อลองดีไซน์แล้วก็จัดทำขึ้นมานะครับผม ซึ่งเอ่ออีแตนไฟฟ้าเนี่ยเราก็เริ่มต้นโดยการเรานำ อีแตนเก่านะครับ มานะครับ มาดีไซน์นะครับผม ก็ เริ่มต้นเลยนะฮะ <coughs> เราก็มา ดู <coughs> จุดวางแท่น เพื่อวางมอเตอร์นะครับว่า มอเตอร์จะวางในจุดไหนได้ ซึ่งทางทีมเราเนี่ยก็ได้คุยกันว่าอ่ะโอเค โดยอีแตนเนี่ยเขาวางเครื่องไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็ใช้สายพานคล้อง อ่าเพื่อเป็นเป็นเพลาขับอ่าคล้องมาที่ตัวเพลาทำให้ อีแตนเนี่ยเดินหน้าได้นะครับผม ทีนี้ เอ่อเราก็เลยมาดีไซน์ว่าถ้าอย่างนั้นเราจะจัดวางมอเตอร์มาแทนตัวเครื่องนะครับ ในจุดวางข้างหน้านะครับผม ซึ่ง <coughs> ทางทีมเราก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์นะฮะ มีมอเตอร์ มีชุด control ชุดคันเร่งนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับผม แต่ สมัยนั้น เเราได้ ดีไซน์เป็น สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ peak สูงสุดคือ ยี่สิบ กิโลวัตต์ของมอเตอร์ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวมอเตอร์เนี้ยมาคำนวณด้วยว่าถ้า ถ้าใช้มอเตอร์ชุดนี้แล้ว มันจะมี มันจะสามารถ เร่งความเร่ง ความเร็ว ได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแล้วก็ถ้าเรา assume แบตเตอรี่ มาสักแพ็คหนึ่งคือต้องบอกว่าสมัยนั้นน่ะผมสั่งแบตเตอรี่มา เป็นก้อนเป็นก้อนนะฮะซึ่ง เอาก้อนแล้วก็มาแพ็คเป็นเซลล์เองต้องบอกว่าสมัยนั้นเราทำให้รถวิ่งได้ แต่สุดท้ายก็เกิดปัญหาเดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่า เกิดปัญหาอะไรบ้างแต่วันนี้เราจะ ใช้ความรู้วิชา ยานยนต์ไฟฟ้ามาดีไซน์รถอีแตนไฟฟ้าเพื่อให้ตอบโจทย์ของการบ้าน รายงานชุดนี้นะครับผม อ่ะ ขออนุญาตถัดไปฮะอันนี้เราก็ลองขึ้นโมเดลว่า เอ่อถ้าเราจับจุดแท่นวางมอเตอร์นะครับมอเตอร์เนี่ยจะวางไว้จุดไหนซึ่งก็มอเตอร์เนี่ยจะวางไว้จุดข้างหน้าตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ดีไซน์ขนาดเพื่อทำเอ่อชุด ตัวแกนยึดรับเพื่อมาวางแท่นมอเตอร์นะครับอ่า เสร็จแล้วเราก็จะวางมอเตอร์ไว้ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ใช้สายพานเกี่ยว นะครับผม อ่า ซึ่งจุดจุดนี้แหละ เป็นจุดที่ทำให้เกิดความเสียหายแต่อีแตนเนี่ยวิ่งได้ไปสักพักหนึ่งนะครับ โอเค <coughs> อันนี้ เราได้เอาอีแตนลองลองวิ่งจริงๆซึ่งวิ่งได้ครับวิ่งไปได้สัก สี่ห้า กิโลนะฮะ ก็อ่าระหว่างวิ่งแล้วก็มีจิบน้ำเบาๆไปด้วยนะครับผม เพราะว่าในนี้เราขนกระติกมาด้วยนะ อ่ะแต่สุดท้ายแล้ว จุดสำคัญเลยครับ ก็คือเราใช้สายพาน ที่ เอ่อมาเป็นตัวขับเคลื่อนเนาะแต่คราวเนี้ยตัวสายพานเนี่ย เราไม่ได้ เขาเรียกว่าเราไม่ได้ เอ่อ คำนวณ ความเคร่งของสายพานตอนแรก เราใช้สายพานหย่อนไปมันลูดนะครับ พอสุดท้ายเรามาใช้ ตึงสายพานให้มันเคร่งนะฮะซึ่งจุดจุดนี้เอง มันทำให้รถขับเคลื่อนไปได้ดีแต่สุดท้าย เราเจอปัญหาว่า มอเตอร์แตกเลยครับเพราะว่ามัน มันเคร่งเกินไปนะครับผมไส้ข้างในก็คือมอเตอร์แตกสุดท้ายโปรเจกต์นี้ วิ่งได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็ไม่ได้เอาเข้าโชว์ในงานนะครับผม อ่าทีนี้เรื่องแบตเตอรี่ผมขอเสริมก็คือแบตเตอรี่เนี่ยเราก็มา stack เป็น เอ่อเป็นเซลล์เป็นใช้ แอล เอฟ พี สมัยนั้นผมจำไม่ได้ว่า stack กี่แอมป์ฮาวนะฮะ แต่ น่าจะสัก หนึ่งร้อย แอมป์ฮาว อ่า แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม อ่า แต่ว่าเราไม่ได้จับระยะทาง เพราะว่าสมัยนั้น เอ่อ ต้องบอกว่าเราไม่ได้ซื้อ บี เอ็ม เอส ตัวแพงมา เราไม่ได้ใช้ บี เอ็ม เอส เลยโปรเจกต์นี้ทำลองเล่นๆเลยนะครับ ครับผม ซึ่งก็วิ่งได้ แต่เราเจอปัญหาแค่ มอเตอร์แตกนะฮะ ก็โปรเจกต์นี้ก็เลยไม่ได้เอาไปโชว์ในงานนะครับ ก็ อ่ะ ทีนี้ เราลองมาคำนวณนะครับว่า อีแตนเนี่ย มีความเกี่ยวข้องก็คือเป็น ยานยนต์ทางการเกษตรนะครับ ซึ่ง จุดดีก็คือไม่ต้องมีทะเบียนนะครับ อ่าถึงถ้าเราดัดแปลงเราก็จะไม่ได้ไปต้องอ้างอิงกับการใช้ทะเบียนนะครับ เป็นยานยนต์ทางการเกษตรที่ได้รับการยกเว้นนะฮะ ซึ่งรถอีแตนเนี่ย <coughs> มีเอกลักษณ์ท้องถิ่น ทางภาค <coughs> อีสานนะครับ ใช้กันมาก บุรีรัมย์ นครราชสีมา สุรินทร์นะครับ โอเค ก็ ลดน้ำหนักรวมเนี่ย สองพันห้าร้อย กิโลนะฮะ สามารถบรรทุกประมาณสักสิบกิโล สิบคนได้ คนละสักแปดสิบกิโลได้นะครับ สามารถขึ้นทางชันได้ อ่า อันนี้เราดีไซน์ว่าอยากให้ขึ้นทางชันสัก สามสิบ องศา ทำความเร็วสัก สามสิบถึงหกสิบ นะฮะ ซึ่ง มอเตอร์เราใช้ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ อ่า ทีนี้ตัวโวลต์ ดี ซี ของมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ วางแทง อ่า วางตำแหน่งเครื่องยนต์เดิม ขับผ่านเกียร์เดิมนะครับผม อ่ะ ทีนี้ เราจะต้องคำนึง ถึงปัจจัยนะฮะ ก็คือน้ำหนักรถเนี่ย มีน้ำหนักอยู่ที่ เอ่อ สามร้อย กิโลนะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยยี่สิบหก นิ้ว นะฮะ เราอยากให้ขึ้นเนินได้ สามสิบ องศานะครับ ได้ความเร็ว ศูนย์ถึงห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน ห้า วินาทีนะฮะ เราก็มาลองดีไซน์ว่า เริ่มต้นโดยน้ำหนักตัวรถประมาณ สามร้อย กิโลนะครับ เอ่อ อันนี้โหลดเราเป็น สองพันห้าร้อย นะฮะ เอ่อ รัศมียางที่ ยี่สิบหกทับสอง นะครับ ก็คือ สิบสาม นิ้วนะฮะ อัตราเร่ง <coughs> เราใช้ ศูนย์จุด เอ่อ ศูนย์จุดห้าห้า ศูนย์จุดห้าห้า เมตร เอ่อ per sec square นะฮะ อ่า เราต้องการ ขับขึ้น สามสิบ องศานะครับผม อ่า เมื่อได้แล้วเราเราก็เอามาเข้าสูตรนะครับ สูตรคำนวณก็จะเป็น อ่า <coughs> แรงต่ำสุดที่ต้องสามารถทำได้ก็เป็นกิโลกรัมนะครับ แรงต้านนะฮะ แรงที่ใช้ปีนเนิน <coughs> แล้วก็แรงที่ใช้เร่งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน ห้า วินาทีนะครับ ซึ่ง สัมประสิทธิ์ ขั้นตอนที่หนึ่งเราคำนวณหา อาร์ อาร์ นะครับ อาร์ อาร์ เท่ากับ จี วี ดับเบิลยู นะฮะคูณ ซี อาร์ อาร์ นะครับ ซึ่ง ซี อาร์ นี่คือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานระหว่างยางกับถนนนะครับ แทนค่าเลยนะครับ อาร์ อาร์ เพราะฉะนั้น อาร์ อาร์ เท่ากับ สามร้อย นะฮะ คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ เป็นถนนแอสฟัลต์ภาพปานกลางเท่ากับ ห้าจุดหนึ่ง กิโลนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองเราหา จี อาร์ นะฮะ จี อาร์ เท่ากับ จี ดับเบิลยู เอ่อ จี วี ดับเบิลยู นะฮะ คูณ ไซน์ เซตานะครับ ไซน์ เซตา เราใช้มุม เอ่อ ขึ้นทางชัน สามสิบ องศาเนาะ จี อาร์ เพราะฉะนั้น จี อาร์ เราก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คราวนี้เราก็มาหา ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ M ก็คือมวลของรถนะฮะ M เท่ากับ จี วี ดับเบิลยู หาร G นะครับ G เราใช้ เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตร per sec เนาะ ครับ แทนสูตรออกมาก็ได้ เอ่อ ซิกมา F นะฮะ เท่ากับ สิบหกจุดเก้าสี่ กิโลกรัมนะครับ ทีนี้ เอ่อ เราก็มาหา ที ที อี นะฮะ ที ที อี เท่ากับ อาร์ อาร์ บวก จี อาร์ บวก เอฟ เอ นะครับ เพราะฉะนั้น ที ที อี รวมก็ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดศูนย์สี่ กิโลกรัมนะฮะ คำนวณหา torque ที่มอเตอร์ นะครับ ที เอ็ม เท่ากับ ที ที อี คูณ อาร์ ดับเบิลยู คูณ อาร์ เอฟ นะครับ โอเค แทนค่านะครับ อ่า torque เพราะฉะนั้น torque เราก็ได้ เอ่อ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลนิวตันนะครับผม เนื่องจากเวลาเลือกซื้อมอเตอร์นะครับ ผู้ผลิตจะระบุ torque เป็นหน่วยนิวตันเมตรนะฮะ เพราะฉะนั้นเราแปลงหน่วย โดยการหารด้วย สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็ได้ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะฮะ ดังนั้นมอเตอร์ที่ต้องสร้างได้จะต้องไม่น้อยกว่า หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ในการขับนะฮะ ในกรณีที่เรา ทดเกียร์ มีการทดเฟืองท้ายที่ หนึ่งต่อยี่สิบ จะได้ torque มีมอเตอร์ต้องสร้าง ไม่น้อยกว่า หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะฮะ ครับผม เพราะนั้นเราก็จะเลือกซื้อมอเตอร์ได้แล้ว โอเค อันนี้ผมใส่แนบมาวิธีการ แตกแรงนะครับ แล้วก็สัมประสิทธิ์นะครับผม ทีนี้ การเลือกรอบของมอเตอร์แล้วก็อัตรา เกียร์ทดนะครับผม บทความนี้เราก็จะกล่าวว่าอ่ะเราจะหาความเร็วจากความรอบ แล้วก็ทดเกียร์และขนาดของล้อนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเราใช้ transmission gear ratio อาร์ หนึ่ง นะฮะ <coughs> จะบอกถึงรอบมอเตอร์ที่ต้องหมุน ในขณะ เพื่อให้เพลาเนี่ยขับหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้น เช่น gear ratio เป็นสองต่อหนึ่งหมายความว่ามอเตอร์หมุนสองรอบทำให้เพลาหมุนหนึ่งรอบนะครับ difference gear นะครับ อาร์ สอง บอกถึงจำนวนรอบ อที่เพลาขับต้องหมุนเพื่อให้แกน ล้อหมุนหนึ่งรอบ difference gear เช่นสิบต่อหนึ่งนะฮะเพลาขับเนี่ยจะหมุนสิบรอบเพื่อให้แกนเพลาหมุนหนึ่งรอบนะครับผม โอเค ก็ เมื่อเข้าใจเรื่องอัตราทดแล้วเราก็จะมาคำนวณเลยนะครับผม ในการหาความเร็วของเพลาขับนะฮะจากความเร็วรอบของมอเตอร์หารด้วย อาร์ หนึ่ง นะฮะ ก็ เราก็จะได้มาเป็นหน่วย อาร์ พี เอ็ม นะครับผม เพราะฉะนั้นการแปลงหน่วยเราก็ เรามาเริ่มเลยนะฮะเนื่องจากเราคุ้นเคยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราใช้กิโลเมตรต่อ จากหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ สามหมื่นเก้าพัน นิ้วนะฮะและหนึ่งชั่วโมงเท่าหกสิบนาทีเพราะฉะนั้น ถ้าหมุนรอบ <coughs> จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะครับ ก็ตามสูตรเลยนะฮะ ก็เราก็จะสรุปออกมา ได้ว่าตามนี้ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทีนี้เราก็มาเข้าสูตร แทนสูตรเราก็จะได้เท่านี้กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะนั้น รอบมอเตอร์ที่ หกพันหกร้อย อาร์ พี เอ็ม เนี่ย รถจะวิ่งได้ สามสิบสี่จุดเจ็ดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้เราก็ ลองคำนวณดูครับว่าถ้ามอเตอร์ประมาณนี้ จะวิ่งได้ รอบประมาณนี้จะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับทีนี้ผมเลยลอง assume ว่าถ้าเกิดผมใส่แบตสามสิบกิโลวัตต์อาวรถจะวิ่งได้ไกลเท่าไหร่นะฮะจากสูตรที่ได้เรียนมานะครับ ก็ แบตเตอรี่ capacity สามสิบกิโลวัตต์นะครับ Energy consumption นะฮะ เก้าจุดแปด นะครับคูณ speed ไปที่สามสิบสี่ที่เราคำนวณมาได้เนาะ ก็จะได้ range ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ขออนุญาตจบ การ รายงานเพียงเท่านี้นะครับ ครับก็ขอบพระคุณมากครับผม